ขวาไปยังบึงกาฬ
ตาเอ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 
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่บึงกาฬ
ตาเอสวยหล่อยังลูกหืม ใครวะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่บึงกาฬ
ทั้งสวยทั้งหล่อใครวะ
แล้วเลี้ยวขวา
ไม่เสียงดังลูกไม่เสียงดัง เออออมเงินไม่เสียงดัง ออมเงินชอบเสียงดัง
เลี้ยวขวา
พี่ถุงทองหล่อจังเลย พี่ถุงทองหล่อจังเลยยิ้มหน่อยลูกเร็วๆยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็วๆยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
พา พี่ถุงทองน้องออมเงินมา เสริมสวยเสริมหล่อ นะคะหลังจากที่เสร็จแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้าน มีน้องแป้งร่ำแล้วก็
เลี้ยวขวา
น้องเหมียวเฝ้าบ้านแทนวันนี้ พาพี่ถุงทองกับน้องออมเงินมาเที่ยว ส่วนน้องๆเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านสวนแทน ไงลูก
อีกห้าสิบเมตร เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่หนึ่ง
ตัวกลมบักเลยใครวะ
อีกหกร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
ใครวะหล่อจังเลยวะ ใครวะสวยจังเลยวะ เดี๋ยวแม่หนมให้หม่ำหม่ำมาแม่หนมให้หม่ำหม่ำ คนตัวหอมหอมวะ หอมจังเลยหอมจังเลยมามาเอาเงินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หอมจังเลยหอมจังเลย อึ๊บอืม เอาเงินล่ะลูกอึ๊บ อุ้ยหอมจังเลยหอมจังเลยไป ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน นั่นพี่ถุงทองเปิดประตูเข้าไปเองแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ ไปไปไปเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ให้กินขนมพรุ่งนี้ค่อยกินขนมลูกวันนี้พอก่อน ไป พรุ่งนี้ค่อยกินขนมบ๊ายบาย พ่อจัดที่นอนให้เรียบร้อยเลยนั่นน่ะ